แล้วนะครับ ธุรกิจถ้าเป็นมหาชนในหลายที่เนี่ยเขากำลังทำหรือก็ทำเรื่อง business plan นะคำนี้นะ business plan เนี่ยเสร็จไปละ business plan เนี่ยไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ เดี๋ยวผมจะย่อยให้มันเข้าใจง่าย แล้วก็องค์กรของเราเนี่ยสามารถเอามาประยุกต์ใช้ตามแบบฉบับพวกบริษัทมหาชนเขาได้นะครับ business plan จะต้องตั้งช่วงปลายปลายปีนี่แหละ แล้วก็ช่วงอย่างเงี้ยพฤศจิกาตุลาธันวาเนี่ย มันจะเป็นช่วงสรุปผลแล้วว่าผลการทำงานที่ผ่านมาทั้งปีครับ 2024เนี่ยเป็นยังไงบ้าง ปีหน้าก็ 2025 นะครับ ทีนี้เนี่ยเรามี business plan ตรงๆก็คือแผนธุรกิจ มันจะตามมาด้วยคำว่า KPI นะครับ ซึ่งผมจะบอกว่าในแผนกสำคัญสำคัญแล้วกันนะ KPI ที่แต่ละฝ่ายอ่ะแล้วเราควรจะเซตให้มันเป็นเป้าอะครับ มันต้องเซตอะไรบ้างนะครับสำคัญนะ เรื่องนี้ถ้า KPI ไม่ชัดเจน ปีหน้าไม่มีแผนเนี่ย มันจะทำให้ตลอดทั้งปีอะเราไม่รู้จะวัดผลเนี่ยแหละ โดยเฉพาะเรื่องทีมเซลล์นะยังไงนะครับแล้วก็แผนกอื่นๆด้วยนะครับ มาดู KPI แรกนะครับที่ต้องเซตเลยแล้วเข้าใจก่อน ยอดขายทั้งบริษัทนะครับ ยอดขายรวม อันนี้คือ KPI ภาพใหญ่สุดนะครับ อย่างเช่นปีนี้ได้100 ล้านใช่ไหมปีหน้าจะตั้งเป็น150 ล้านอย่างเงี้ยโดยการประเมินจากหลาย ๆ ปัจจัยนะ อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าประเมินจากปัจจัยอะไรบ้าง แต่หลักๆเนี่ยมันจะประเมินมาจากผลลัพธ์ของปีนี้เขาเรียก year on year นะครับ ก็คือปีนี้เป็นยังไงนะครับ อย่างเช่นปีนี้ทำได้100 ล้านใช่ไหม ปีหน้าเนี่ยก็มาดูว่าจะเอาเท่าไหร่ก่อน อย่างเช่นเราจะเอา150 ล้านเนี่ยโอ้โหมันเพิ่มขึ้นแบบ150%เลยคำถามก็คือว่าทีมงานเราทำได้หรือเปล่า มีศักยภาพพอในการแบบหาลูกค้าเพิ่มไหมหรือขายเพิ่มอย่างเงี้ย อันนี้เราจะต้องประยุกต์ให้ได้นะครับ เราจะต้องมีข้อมูลนะครับ ว่ามันมีโอกาสในการขายเพิ่มได้จริงอย่างเงี้ย หรือว่าสามารถที่จะหาลูกค้าใหม่ได้อีก คู่แข่งยังไม่ได้แบบได้เปรียบอะไรขนาดนั้นนึกออกไหมมันจะต้องหาข้อมูลได้ขนาดเนี้ย หรือว่าทีมงานอย่างเงี้ยพอไหมสินค้าเรามีพอหรือเปล่า พร้อมที่จะส่งมอบไหม พร้อมที่จะติดตั้งไหม อันเนี้ยมันก็จะต้องประเมินนะครับ ไม่ใช่ตั้งเป้าหมายซี้ซั้วนะ อันนี้หลักการตั้งเป้าหมายสำหรับปีหน้าปีถัดไปอย่างเงี้ย หรือว่าปีนี้ยอดขายไม่ดีอย่างเงี้ย จะไปตั้งเวอร์เกินเบอร์มันก็คงแบบเป็นไปได้ยากมาก พอเป้าหมายมันยากเกินไปอ่ะ มันก็ทำไม่ได้นะครับทำไม่ได้มันก็เป็นไงอ่ะก็หมดกำลังใจไปเปล่าๆนะครับ ไม่เป็นความจริงอย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นเป้าหมาย KPI ภาพใหญ่ที่ทั้งองค์กรเนี่ยต้องดูร่วมกันก็คือยอดขายของปีหน้านะครับ ที่เราจะตั้งให้มันสูงไว้ก่อนอยู่แล้วล่ะ สูงกว่าเดิมมาแหละนะ อันนี้คือ KPI แรกสุดนะครับ ทีนี้ในเมื่อมันเป็นเรื่องของยอดขายรวมเนี่ย KPI แรกมันจะถูกโยนไปที่ฝ่ายเซลล์ก่อนเลยครับ อันนี้เราจะพูดเรื่อง KPI ฝ่ายเซลล์นะ ฝ่ายเซลล์เนี่ยชัดๆเลยก็คือยอดทีมนะครับ ก็คือยอดของทั้งบริษัท ยอดนั้นมันก็จะรวมมาหมดแล้วว่า บวกต้นทุนบวกกำไรของทุกคนเนี่ยเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ทีนี้ KPI รวมปุ๊บ คนที่รับไม้เนี่ยถ้าเรามี sales manager เนี่ย sales manager ก็ต้องจัดการเขาเรียกกระจายตัวเลขให้นักขายแต่ละคนนะครับทำให้นักขายแต่ละคนก็จะมี KPI ของตัวเองนะครับคือยอดขาย นะ ทีนี้เนี่ยแต่ละคนรับตัวเลขมาแล้วนะครับก็ ต้องมี KPI อีกนะครับซึ่งตัวนี้แหละมันจะเป็น ดัชนีสำคัญนะว่าเซลล์เราอ่ะคือไม่ใช่แค่เอาแต่ยอดนะครับแต่ทำงานได้ตามระบบด้วยนะครับ KPI แรกเลยครับก็คือจำนวนการโทรแล้วกันนะครับการติดต่อลูกค้าหรือการพูดคุยการแชทอย่างเงี้ย มันจะต้องมี KPI ว่าต่อวันเนี่ยเขาทำเท่าไหร่นะครับทำ10เจ้า20เจ้าอะไรก็ว่าไปนะครับยิ่งทำแล้วมีข้อมูลเนี่ยมันก็เหมือนกับ นักขายคนเนี้ยคือออกไปวิ่งทุกวันเนี่ยมันก็มี activity แล้ว นะครับที่จะทำให้เกิด six pack ถ้าพูดกันแบบฟิตเนส แต่อันนี้ก็คือยอดขายใช่ไหมถ้าเกิดนักขายอยากจะได้เงินเนี่ยก็ต้องติดต่อลูกค้าถูกไหมอันนี้คือ KPI แรกนะครับก็มีผลประมาณนึงนะครับแต่ว่าถ้าเป็นธุรกิจที่เน้นพวก telesales มีผลมากนะครับก็คือ KPI เรื่องโทรต้องเยอะนะครับต่อมาก็คือจำนวนการเข้าพบลูกค้านะครับต่อวันหรือต่อ week นะครับ week นึงเนี่ยควรมีค่าเฉลี่ยนะว่าควรจะเข้าพบลูกค้าเนี่ยไม่ว่าจะเก่าหรือใหม่เจอหน้าหรือออนไลน์เนี่ย อาจจะวันละ 1-2 นัดสำหรับธุรกิจ B2B ที่ เป็นงานโครงการที่แบบมันไม่ได้แบบต้องหาลูกค้าใหม่แบบตลอดเวลานะครับ ยิ่งงานโครงการใหญ่เนี่ยไอ้ KPI จะวิ่งเจอลูกค้าเนี่ยโครงการใหญ่ก็หมายความว่าลูกค้าที่ซื้อได้เนี่ยมันไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นหรือคนเป็น key account ครับคือคงไม่ได้แบบวิ่งวันหนึ่ง5นัดได้เพราะว่า lead มันไม่ได้เยอะถูกไหม ส่วนใหญ่ key account คือดูองค์กรใหญ่ถือลูกค้าแบบ ไม่กี่รายอาจจะ5เจ้า10เจ้าเนี่ยก็คงไม่ได้ว่าวิ่งทุกวันด้วยซ้ำนะครับก็ต้องวัดเป็นรายสัปดาห์นะอันนี้ KPI ที่2ก็คือเซลล์เราได้เจอลูกค้านะครับหลังจากที่ติดต่อลูกค้าเจอลูกค้าแสดงว่ามันมีโอกาสการขายละ KPI ที่3นะครับในเมื่อเซลล์เจอลูกค้าแล้วก็จะต้องแบบทำการนำเสนอใช่ไหม จริงๆ KPI ที่ควรวัดเลยก็คือว่าเซลล์เจอลูกค้าแล้วเนี่ย present หรือจะคุยหรือเป็นที่ปรึกษาอะไรก็ตามเนี่ย ออกใบเสนอราคาได้ไหมนะครับอันนี้มันจะวัดได้ว่าเซลล์เรา present ดีไม่ดี ถูกไหมคือออกใบเสนอราคาก็หมายความว่าเซลล์เนี่ยคือ มีการ present ที่ตอบโจทย์หรือว่าทำให้ลูกค้าเกิดความต้องการนะครับอันเนี้ยควรจะวัดด้วยค่าเฉลี่ย ถ้าเกิดว่าเซลล์เล็งเขาเรียกว่ากลุ่มเป้าหมายได้ค่อนข้างแม่นยำนะครับคือเลือกบริษัทที่น่าจะเป็นประโยชน์นัดถูกคนเนี่ย เปอร์เซ็นต์ในการที่ quotation จะออกนะครับสูงกว่า 50% นะทุกคน สูงกว่า 50% นะก็หมายความว่าตัว Quotation เนี่ย มีไป10เจ้าอย่างเงี้ยไปเจอลูกค้าแล้วไป present เนี่ยมีโอกาสที่จะ ทำใบเสนอราคาได้ถึง5เจ้าเห็นไหม5เจ้าเนี่ยถ้าเกิดว่า quotation ออกเขาเรียกว่า5 pipeline แล้วนะครับอ่ะ pipeline ถูกไหม ทีนี้พอ quotation ออกเนี่ย KPI ของ quotation เนี่ยเราควรจะเซตว่าไปเจอลูกค้า10รายเนี่ยควรจะได้เป็น quotation เนี่ยอย่างต่ำก็ต้อง5รายถูกไหมอ่ะทีนี้ต่อมาก็คือการติดตามงานนั่นเองนะครับเนี่ยพอมันถูกสถานะ KPI เซลล์ว่า pipeline แล้วอ่ะก็จะต้องติดตามงานนะครับติดตามก็คือตั้งแต่โทรสอบถามปรับสเปคเงื่อนไขต่างๆนะครับไปจนถึงกิจกรรมสำคัญนะครับส่วนใหญ่มันจะเป็นกิจกรรมการ present รอบ2รอบ3กับผู้มีอำนาจอย่างเงี้ยหรือว่า present ในส่วนของการ demo นะครับอันเนี้ยสาธิตพวกเนี้ยสำคัญมาก เหมือนคนจะซื้อรถอ่ะคนจะเอาเนี่ยนะดูง่ายๆก็คือแบบมาดูอีกเนี่ยแหละแล้วก็มาลองนะครับอันเนี้ยชัดเจนมากหรือผมเนี่ยจะอยากซื้อเครื่องเสียงเนี่ยง่ายๆเลยก็คือตอนแรกก็หาข้อมูลก่อนใช่ไหมพอไปห้างแล้วอ่ะสุดท้ายมันก็ต้องจบที่อะไรไปยืนฟังนั่นแหละครับ ยืนฟังแล้วก็เจอโปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ยผมก็ซื้อนะครับอันนี้ก็คือเรื่องการขายนะครับ ทีนี้เนี่ยติดตามเนี่ยเราก็จะมี KPI สำคัญเนาะก็คือกิจกรรมนั่นเองนะครับก็ต้องมี report นะ ทีนี้มันก็จะใกล้จะปิดได้แล้วล่ะพอคนลองคนอะไรแล้วอ่ะก็จะซื้อนะครับ มันก็จะเป็น KPI อีกอันก็คือต่อรองเจรจานั่นเองนะครับหรือปรับสเปคแบบ final นะต่อรองก็คือว่า ตัวลูกค้าหรือตัวเราเองเนี่ยเป็นฝ่ายที่ คุยกันเรื่องผลประโยชน์นะครับเรื่องส่วนลดเรื่องของแถมอะไรอย่างเงี้ย KPI ก็คือมีการต่อรองเนี่ย10เจ้าควรจะได้สัก9เจ้าเลยนะครับ 90% นะเนี่ยก็คืออัตราที่ต่อรองเจรจาสำเร็จนะครับ ก็สุดท้ายก็ปิดการขายนั่นเองนะครับนะมันก็จะได้กลับเป็นยอดขายนะอันนี้คือ KPI ของเซลล์ที่มันเกี่ยวกับ กิจกรรมนั่นเองนะครับจะเห็นว่า ทุกแกนเนี่ยมันจะเน้นเรื่องการแบบขายของเลยอ่ะไม่ได้เป็นกิจกรรมว่า KPI คือมึงทำเอกสารแบบไวปานวอกเนี่ยเอกสารมันก็ส่วนหนึ่งแต่ว่ามันไม่ใช่ KPI ตัวชี้วัดว่าเซลล์คนนี้จะขายได้ถูกไหมหรือว่า KPI ในเรื่องของการประชุมเยอะๆเห็นไหมไม่เกี่ยวเลยไม่มีครับเซลล์ประชุมเยอะประชุมกันเองนะ ประชุมภายในเยอะแล้วแม่งจะขายได้ไม่ใช่เลยครับ เซลล์จะขายได้คือไปขายของกับลูกค้า นะอันนี้ชัดเจนนะครับเรื่องของ KPI เซลล์ เนี่ยจะเห็นว่า KPI ถ้าแค่แผนกเซลล์มันจะเป็นกิจกรรมนะครับซึ่ง ถ้าทำตาม KPI กิจกรรมได้ดีอ่ะผลลัพธ์ก็คือ Six Pack ถูกไหมมันเหมือนถ้าเราอยากได้โคตร Six Pack หรือกล้ามเนื้อเทพอ่ะทำไงก็อัด KPI เพิ่มถูกปะล่ะก็ต้องทำให้เซลล์วิ่งมากขึ้นไปเจอลูกค้ามากขึ้นนะครับอันเนี้ยมันก็คือเหตุผล ที่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับสำหรับเรื่องนี้ นะจะเห็นภาพเลยว่าอ๋อแสดงว่าแผนกต่างๆเนี่ยการเซต KPI ก็คือว่า ให้มันเหมาะสมกับแต่ละแผนกก่อนว่าเขาต้องการอะไรใช่ไหมต่อมาก็คือเรื่องของการวัดผลนั่นเองนะครับอ่ะ ฝ่ายที่น่าสนใจฝ่ายที่2นะครับก็คือฝ่าย Marketing อ่ะถ้าไวๆก็คือ อย่างไม่ว่าจะ B2B B2C อ่ะก็คล้ายๆกันคือตัวเลขใหญ่คือยอดขายรวมบริษัท แต่ Marketing เนี่ยจะเน้นเรื่องของการ ดึงดูดลูกค้าเข้ามานั่นเองนะครับคือ Marketing ก็คือเช่นไปทำโฆษณาใช่ไหมวัดผลจากอะไรเช่นมีลูกค้าสนใจเนี่ยเข้ามาชมเว็บไซต์แล้วโทรหานะแบบเขาเรียก inbound ก็คือแบบติดต่อเข้ามาเองเนี่ยอาจจะเดือนละ10 20 30 เจ้า100เจ้าอะไรก็ว่าไปนะครับแล้วแต่ว่าธุรกิจเราเนี่ยคือ ดูแล้วน่าจะมี lead ลูกค้ามากแค่ไหนนะครับก็ต้องทำไง marketing ก็ต้องทำอย่างเช่นการตลาดออนไลน์ใช่ไหมเพื่อให้เว็บไซต์ติดหน้าแรกอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าการจัดอีเวนต์อย่างเงี้ย อ่ะ marketing ต้องจัดอีเวนต์ KPI เนี่ยเช่น ปีหนึ่งต้องจัดประมาณกี่ครั้ง นะครับ ต่อไตรมาสอะไรก็ว่าไปหรือว่าต่อเดือนก็ได้นะถ้าจัดถี่ ถ้าจัดแล้วเนี่ยลงตังไปแล้วเนี่ยคาดการณ์ว่าจะถึงขั้นได้ลูกค้าจากงานอย่างเงี้ยอ่ะกี่รายอย่างเงี้ยก็ต้องวัด ถ้าไม่เคยทำเลยอ่ะมันก็ต้องเริ่มทำเป็นครั้งแรกก่อนแล้วเอาไอ้ครั้งแรกอ่ะเป็นมาตรฐานแล้วก็ปรับปรุงนะครับมันจะได้เซตเป็นมาตรฐานขึ้นไปอย่างเงี้ย นะครับอันนี้เป็นโดยเฉพาะ KPI แบบ B2B นะ Marketing B2B เนี่ยก็ต้องเซตประมาณนี้นะครับ ก็อีกติดจะมาอีกก็คือยอดติดตามอย่างเงี้ยติดตามจากเพจในเว็บไซต์นะครับ Facebook อย่างเงี้ยYouTube ถ้าเกิดว่าองค์กรเรามองว่ามันเป็นช่องทางในการได้ lead อีกนะครับอันเนี้ย B2B ก็ทำได้นะไม่ได้บอกว่าโห ต้องเป็นพวก B2C อย่างเดียวนะ B2B ทำได้นะครับอย่างเช่นให้ความรู้เรื่องสินค้าหรือ solution ที่ขายเนี่ยโดยการทำคอนเทนต์ผ่าน YouTube อย่างเงี้ยมีผู้ติดตามแล้วก็มีลูกค้าจริงอย่างเงี้ยนี่เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับหรือเว็บไซต์เนี่ยมีจำนวนผู้เข้าชมมากขึ้นนะครับทุกเดือน Facebook มีผู้ติดตามอย่างเงี้ยแล้วก็มีเรื่องของคนทักเข้ามาจริงเนี่ยเดือนนึงเท่าไหร่นะครับอันเนี้ยการตลาดออนไลน์มีผลมากนะครับออฟไลน์ก็พวกแบบจัดอีเวนต์จัดสัมมนานะครับอันนี้ก็จะตรงไปตรงมามากนะทำให้ตัวนักขายเนี่ยคือทำงานได้ง่ายขึ้นเห็นไหมแต่ Marketing ก็คือมี KPI ว่าคือ Marketing อ่ะเป็นฝ่ายที่ใช้เงินใช่ไหม เพื่อให้มันได้ประโยชน์ทางตรงและทางอ้อมอ่ะก็คือทำให้เซลล์ได้ลูกค้าแล้วก็ปิดลูกค้าได้ทำให้ภาพลักษณ์องค์กรดีอย่างเงี้ยครับเนี่ย KPI ฝั่ง Marketing นะครับ หรือว่าอาจจะเป็น KPI ฝั่ง HR ก็มีนะเช่น เงื่อนไขในการคัดคนอย่างเงี้ยฝั่ง HR ควรจะคัดคนที่มีสเปคตามที่เราต้องการอย่างเงี้ยเป็นคนคุณภาพนะครับหรือว่าอัตราการลาออกต่ำอย่างเงี้ยคือไม่ใช่ว่าคัดเข้ามาแล้วก็แบบออกเร็วอย่างเงี้ยอันนี้คือเรื่อง KPI ในการคัดคน นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวทุกแผนกอ่ะก็จะมี KPI ของตัวเอง อย่างจัดซื้อเนี่ยก็จะมี KPI ในเรื่องของการลดต้นทุนลงให้ได้นะครับ ทุกปีอย่างเงี้ย เช่นจัดซื้อต้องจัดซื้อจัดจ้างเอาแค่โน้ตบุ๊กอ่ะให้พนักงานใหม่ทุกคนเนี่ยจัดซื้อก็ควรจะหาแหล่งนะครับ ที่มันราคาย่อมเยาแล้วก็คุ้มค่ามันเหมือนแบบเราช้อปปิ้งอ่ะแล้วแบบฉลาดอ่ะเราก็โอ้โหมีโค้ดมีอะไรลดเต็มไปหมดอย่างเงี้ยมันก็ทำให้สามารถลดค่าใช้จ่ายองค์กรได้เยอะนะครับ หรือไปซื้อเฟอร์นิเจอร์อะไรเข้าบริษัทเนี่ย คือก็หาแบบเฟอร์นิเจอร์ที่มันลดราคาอย่างเงี้ยแต่ของก็คุณภาพด้วยอย่างเงี้ยอันนี้มันก็จะดีนะครับ เหมาะมากสำหรับการเซต KPI เห็นไหม เซลล์ก็หารายได้ใช่ปะ Marketing หารายได้ HR ก็คือการจัดการคนอย่างเงี้ยหรือว่าฝ่ายจัดซื้อก็คือลดต้นทุนอย่างเงี้ยอ่ะสุดท้ายอย่างฝ่ายปฏิบัติการก็สำคัญนะครับ ฝ่ายปฏิบัติการก็คือว่าพอเราขายเสร็จอ่ะส่งไม้ต่อให้ทีมเนี้ยไปส่งมอบติดตั้งใช่ปะ KPI ก็จะเป็นเรื่องอะไรเช่น speed นะครับในการแบบทำโครงการอย่างเงี้ยอ่ะสมมติ KPI เราเป็นเซลล์ขายบ้านส่งให้กับ วิศวะสร้างบ้าน KPI ก็อะไรต้องทำให้เสร็จ งบไม่บานปลายอย่างเงี้ยภายใน project timeline ที่กำหนดเห็นไหมมันจะเป็นเรื่องแบบหรือส่งของภายในเวลา การแก้ปัญหาหลังการขายเนี่ยคือตามเวลาอย่างเงี้ยข้อผิดพลาดน้อยหรือไม่มีเลยอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็คือ KPI ฝั่ง Operation เพื่ออะไรครับเพื่อลดข้อผิดพลาดนะเพื่อลดปัญหานะครับในหลาย ๆ ส่วน อันนี้ก็จะเห็นว่า แผนก major ทั้งหมดเนี่ยที่พูดไปเนี่ย set KPI ได้หมดเลยนะครับ ก็ ถ้าใครสนใจนะครับเรื่อง Business Plan KPI นะวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้เป็นคอร์สครั้งแรกเลยที่แพนแบบแกะตำรา MBA แล้วก็จากประสบการณ์ที่แพนทำงานในบริษัทมหาชนนะครับ แพน จัดให้เลยครับทุกกับแผนกว่า KPI ที่สำคัญแต่ละองค์กรของท่านเนี่ยควรจะเซตยังไงบ้างนะครับ สนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ แล้วก็พบกับคอนเทนต์กูนี่แหละเซลล์ร้านได้ใหม่นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ